สนับสนุนโดย Hilux Vigo Champ เกาะถนนหนึบ
เปลี่ยนแบตครั้งต่อไปไม่ต้องคิดนาน เลือก 3K แบตเตอรี่ อุ่นใจเมื่อใช้ 3K
คอสมิกล้อแม็กคุณภาพระดับโลกจาก PP Superview
ว้าว นี่ฮะสีสันสดใสมากมายนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Motor Mania ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือด้วยนะฮะ นี่แหละฮะบรรยากาศเปิดรายการของเราวันนี้บอกว่าไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่ามีรถสวยๆมาโชว์เป็นมอเตอร์ไซค์เช่นกันครับ วันนี้วันพุธนะฮะบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าแหมตกใจเหมือนกันเกือบจะไม่มีรายการหรือเปล่านะครับสำหรับปีนี้ปรากฏว่ามีจนได้นะครับสำหรับปี 57 นะครับแน่นอนครับเรามีมอเตอร์ไซค์นะฮะไม่ว่าจะเป็น MSX นะครับในรูปแบบการตกแต่งที่ค่อนข้างที่จะโฉบเฉี่ยว แล้วก็แต่ละคนเนี่ยมีเรียกว่ามีไลฟ์สไตล์การแต่งเนี่ยที่ไม่เหมือนกัน วันนี้ใครที่เป็นแฟน Honda MSX ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าเราเชิญ MSX จากคลับจากสมุทรปราการเนี่ยทั้งหมดมากันหลายคันมาก แต่ว่าคัดสรรแล้วเนี่ยร่วม 6-7 คันอยู่ในรายการวันนี้ครับนี่บอกได้เลยว่าแต่ละคันเดี๋ยวจะเจาะลึกให้นะครับว่าเขามีการตกแต่งอะไรไปกันบ้างนะครับแล้วก็ ของแต่งแต่ละอย่างนั้นมีประโยชน์ยังไงราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเผื่อจะได้เป็นแนวทางสำหรับวัยรุ่น หรือว่าใครที่อยากจะตกแต่งเจ้าคันนี้อยู่ หรือว่าใครที่มีอยู่ครอบครองที่บ้านนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันแต่งอะไรได้บ้างนะครับแล้วแต่งออกมานั้นเนี่ยสวยขนาดไหน แต่ผมบอกเลยว่าสวยน่าขี่น่ารักมากขึ้นเยอะกว่าเดิมแน่นอนครับนี่นะฮะเอาละครับสำหรับวันนี้นะฮะหัวข้อ SMS ของเรานะครับยังใช้เบอร์โทรศัพท์เบอร์เดิมอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ 02167 4199 นะครับรวมถึงทาง SMS ด้วยนะฮะ 412 3304 ครับ หัวข้อ SMS วันนี้ฮะง่ายๆเลยเขาถามว่าถ้าหากว่าบนถนนเนี่ยมีแต่มอเตอร์ไซค์คุณคิดว่าจะเป็นยังไงลองคิดดูดิ ออกมาจากบ้านปุ๊บ ขับอยู่บนถนนไม่มีรถยนต์เลยแม้แต่คันเดียวนะฮะมีแต่มอเตอร์ไซค์เท่านั้นไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถอะไรก็แล้วแต่จักรยานก็ไม่มีนะฮะแล้วก็รวมถึงบิ๊กไบค์ด้วยทุกอย่างที่เป็นมอเตอร์ไซค์มีแค่นี้เนี่ยความรู้สึกมันจะเป็นยังไง ส่งกันเข้ามาครับผมวันนี้หัวข้อของเราที่จะมาพูดคุยกันนะฮะแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะมาดูเจ้า MSX ทั้งหมดตรงนี้ฮะมาอัปเดตกันหน่อยไหมครับว่าในวงการมอเตอร์ไซค์ตอนนี้มันมีข่าวอะไรกันบ้างเริ่มจาก Honda ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ CBR 300 ครับไปดูกัน โอ้โห โฉบเฉี่ยวมากๆนะครับเขาบอกว่าเปิดตัวแล้วนะครับที่ประเทศจีนนะครับปี 2013 นะครับผมเผยถึงสเปคความจุดังนี้ครับเขาบอกว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ที่มีความจุตอนนี้เนี่ยประมาณ 286 ซีซีนะครับมาพร้อมกับระบบหัวฉีด PGM FI นะครับให้แรงม้าอยู่ที่ประมาณ 30 แรงม้านะครับน้ำหนักรถนะฮะอยู่ที่ประมาณ 164 กิโลกรัมครับพร้อมกับระบบเบรกที่เรียกว่าให้ ABS มาด้วยนะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าจะเปิดตัวเป็นข่าวดีนะฮะในมอเตอร์โชว์ปี 2014 นี้แหละฮะส่วนราคานะครับถ้าหากว่าเทียบรุ่นต่างๆกันแล้วเนี่ยอย่าง CBR 150 ก็ราคาจะอยู่ประมาณ 76,000 ใช่ไหมฮะขยับมานิดหนึ่งเป็น CBR 250 เนี่ยก็อยู่ประมาณ 100,000 ถึง 120,000 บาทส่วน CBR 300 ครับราคาเนี่ยประมาณแสนอัพแน่นอนที่สำคัญกว่านั้นนะฮะ เขาบอกว่ามีวางจำหน่ายที่ศูนย์ Honda Big Wing ทั่วๆไปด้วยโอ้โหใครที่แบบว่าเป็นแฟน Honda นะครับแล้วอยากจะขี่ Honda แต่ว่า CC เอาประมาณสักไม่อยากจะเกิน 500 cc หรือว่ามีงบอยู่ที่ประมาณแสนกว่าบาทไม่เกิน 200,000 ผมว่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับใครที่ชอบมอเตอร์ไซค์ที่อาจจะเคยเล่นรถเล็กมาแล้วแต่ว่าอยากจะขยบ CC ขึ้นไปอยากจะเพิ่ม CC ขึ้นไปขนาดประมาณไม่เกิน 300 cc เนี่ยขี่ออกทริปใกล้ๆประมาณสัก 200 กิโลเนี่ยผมว่ากำลังชิลๆเลยนะฮะแล้วก็รูปทรงของ Honda รวมถึงเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยบอกได้เลยครับว่าเป็นรถที่ค่อนข้าง control ง่ายขับขี่สบายแล้วก็เป็นรถตลาดด้วยอารมณ์อะไหล่เนี่ยก็คงมีเยอะนะครับแล้วก็สักพักหนึ่งพอออกมาปุ๊บเนี่ยผมเชื่อเลยว่าในเรื่องของอะไหล่ในเรื่องของ ระบบอะไรต่างๆนะฮะเกี่ยวกับการตกแต่งเนี่ยก็ต้องมีมาอีกเพียบเลยครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับ CBR 300 ครับ ยังไม่หมดฮะคุณผู้ชมฮะ มาอัปเดตอีกหนึ่งข่าวครับผมเจอเจ้าคันนี้แล้วนะฮะเคยเจอใน YouTube เหมือนกันผมบอกได้เลยว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ที่เท่มากฮะลองไปดูครับกับมอเตอร์ไซค์ล้อเดียวครับ โอ้โหนี่การขับขี่ครับสามารถใช้งานได้จริงนะฮะนี่ครับ เขาบอกว่าตัวนี้ชื่อว่า Reno Motorcycle นะฮะเป็นมอเตอร์ไซค์ล้อเดียวนะครับมาพร้อมรูปลักษณ์เฉพาะตัวฮะมีล้อขนาดเท่ากับมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นี่แหละครับซึ่งภายในก็จะมีทั้งติดตั้งเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ด้านบนนะฮะจะเป็นเฟรมเหล็กกล้าพร้อมกับติดตั้งเบาะนั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นแฮนด์แล้วก็มีมาตรวัดในการทำงานต่างๆครับลองดูนี่ดีไซน์เขาก็ถือว่าล้ำพอสมควรนะฮะเป็นดีไซน์แบบเดียวกับมอเตอร์ไซค์ทั่วไปเลยแต่มีล้อเดียวนะครับด้านหน้ารถ เขาบอกว่าติดตั้งกันชนซึ่งสามารถใช้เป็นขาตั้งของมอเตอร์ไซค์ได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถทำความเร็วฮะก็ไม่ได้เร็วเท่าไหร่นะฮะเร็วกว่าเดินแน่นอนประมาณ16 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับแล้วก็ระยะทางในการใช้งานในการวิ่งแต่ละครั้งเนี่ยประมาณได้16 กิโล แต่ว่าใช้เวลาชาร์จแบตเตอรี่ต่อครั้งเนี่ยก็ประมาณ 6 ชั่วโมงนะฮะลองดูครับการดีไซน์ของเขา นี่ฮะ เวลาขับขี่เนี่ยเขาบอกว่าถ้าหากว่าเราอยากจะต้องการให้มันเดินหน้าเราก็โยกโน้มตัวไปข้างหน้าครับมันก็จะวิ่งออกไปนะครับแต่ถ้าหากว่าเราจะเบรกเนี่ยก็ใช้วิธีการโน้มตัวไปข้างหลังแต่ว่าอยู่ที่การทรงตัวด้วยนะครับเห็นแบบนี้เนี่ยลองทายกันดูครับว่าราคาน่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ ลองทายกันเล่นครับเขาบอกว่าถ้าหากว่าจำหน่ายที่อเมริกาเนี่ยนะครับราคาอยู่ที่ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย 5,295 เหรียญสหรัฐนะครับถามว่าเป็นเงินไทยเนี่ยตกอยู่เกือบ 200,000 เลยนะฮะประมาณ 174,000 บาทครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะฮะถ้ารถติดติดมีคันนี้สักคันเอาไว้ท้ายรถฮะรถติดมากไม่ไหวจอดปั๊มปุ๊บ ขึ้นคันนี้ปุ๊บนะฮะแล้วก็ลองมุดซิกแซกไปได้แต่ว่ามันไปได้ไม่เร็วเท่าไหร่แต่ก็ยังดีกว่ารถติดก็ยังพอไปได้นิดหนึ่งฮะแต่ราคาเนี่ยโหไม่ธรรมดาเกือบ 200,000 ใครชอบหรือว่าอยากเล่นหรือว่ามีของเล่นใหม่ๆก็ลองซื้อไปดูครับนี่มีไฟหน้าด้วยนะ ทุกอย่างจะอยู่ในล้อด้านหลังแต่ล้อนี้เขาขนาดใหญ่เหมือนล้อซูเปอร์ไบค์ทั่วไปเลย โอเค นะครับนี่ก็เป็นข่าวอัปเดตนะครับในช่วงแรกครับเดี๋ยวตอนนี้พักสักครู่เดียวนะครับช่วงหน้าเตรียมใจเอาไว้นะครับสำหรับใครที่ใช้ MSX อยู่เดี๋ยวมาดูกันครับว่าแต่ละคนในคลับสมุทรปราการเขามีอะไรดีและมีอะไรเจ๋งๆมาโชว์ในรายการ Motor Mania